กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่1ธันวาคม64นะครับ เอดาวเหนือนะครับ เอดาวเหนือนะครับงวดนี้ให้มานะครับ ท่านผู้ชม บนนะครับ ให้หลักศูนย์มานะครับ เด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์นะครับ บนนะครับ 770 970 570 770 970 570 2ตัวนะครับ 70 90 50 70 90 50 นะครับ ล่างนะครับให้หลัก 8 นะครับ เด่น 8 วิ่ง 8 ลูด 8 นะครับ 87 89 85 87 89 85 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เอดาวเหนือนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับพรุ่งนี้นะครับรวยรวยรวยนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่1ธันวาคม64นะครับ ซองเลขนายดำนะครับหวยซองเลขนายดำนะครับให้มานะครับบนนะครับให้หลัก7นะครับเด่น7วิ่ง7ลูด7นะครับ72 75 79 72 75 79 3ตัวนะครับ072 475 072 475นะครับล่างนะครับให้หลัก1นะครับชอบ1วันนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชมเด่น1วิ่ง1ลูด1นะครับ13 16 18 13 16 18 13 16 18นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ2เลขนายดำนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่1ธันวาคม64นะครับฝันเป็นจริงนะครับ ฝันเป็นจริงนะครับ เด่นให้หลัก3รองให้หลัก4นะครับ ชุด2ตัวนะครับเด่นนะครับ35 37 38 39 35 37 38 39นะครับลองนะครับ43 45 47 48 43 45 47 48นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ1ธันวาคม64นี้นะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยนะครับกราบสวัสดีครับ